สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับมังคุดอร่อยอร่อยค่ะ ช่วงนี้มังคุดเยอะมากเลยนะคะ กิโลละยี่สิบบาทเองค่ะ พี่ก็เลยซื้อมานะคะ นี่ประมาณสองร้อยบาทค่ะ ได้เยอะขนาดนี้เลยค่ะ ทานสดๆก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำเป็นตำมังคุดแบบนี้เลยค่ะ ทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงเยอะเลยค่ะ มาเริ่มตำกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดที่พี่ใส่อะไรลงไปก็จะแปะไว้ให้แบบนี้ค่ะ ปริมาณก็เพื่อนๆกะเอาเองนะคะ เอาตามมังคุดที่เราจะตำเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตำมังคุดง่ายๆค่ะ อร่อยๆนะคะ โรยกุ้งแห้งลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ รับรองอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปซ้วยต่อให้หมดเกลี้ยงก่อนค่ะ จะบอกเลยนะคะว่าจานนี้ไม่ถึงโต๊ะค่ะ หมดตรงหน้าครัวเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ